โอ้ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจที่สันในเพจขุมทรัพย์พญานาคครับ วันนี้นะครับ มาตามกระท่อมต้นมะพร้าวหรือกระท่อม แม่หัดช้างยุทธนะครับ คุณผู้ชมนะครับ มาดูการทำห้องน้ำแล้วก็มา ดูอยู่ๆก็ไม่หัดลงนะครับ หลวงปู่ลงนะครับนี่เดินนะครับกระท่อมต้นมะพร้าวนะทุกคนกระท่อมที่มีหลวงปู่สวงและ เอฟ ซี เอารูปหลวงปู่สวงมาถวายอีกองค์หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ เอฟ ซี สายบุญที่ถวายรูปเหมือนหลวงปู่ดำนานะครับอยู่ก็ปู่ลง
ลงยันห้องน้ำท่านผู้ชมมาร่วมสร้างกัน
หลวงปู่เขียนเลขไหน
เจ็ดสามห้า ตรงนี้เน้นตัวนี้มากเลยท่านผู้ชมเลขอะไรเน้นมากเลยเลขนี้ วงกลมย้ำแล้วย้ำอีก ท่านเน้นเลขนี้
บ้านให้ หลวงปู่ เลขนะครับ ตัวเอาเดินหลวงปู่เขียนให้แล้ว ตัวไหนเนาะนี่เนาะ ใครเห็นตัวไหนก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ วงกลมให้วงเล็บให้เม็ดเดียวนะครับ
แต่เน้นให้ข้างล่างพี่ดูเป็นเลขอะไร พี่
แต่เป็นสองนะ
สองเหรอ
ข้างใน
ย้ำย้ำมาก
ข้างในสองแต่ข้างๆวงกลมเป็นศูนย์
นะตรงไหน
อันนี้นะน่าจะเป็นสองหรือเก้าก็ได้
อืม
แต่วงกลมนะครับ
ย้ำนะย้ำตัวนี้
ย้ำวงกลมวงเล็บไว้วิ่งสองหรือเปล่าหรือวิ่งเก้า โอ้นี่นี่ก็สอง สองหกใช่ไหม
สองหก
สองหกสามหรือสองแปด
อีโอสี่ เล่นดินแล้วนะคะเทวดาเล่นดิน
ปู่เล่นดินแล้ว เรียกปู่มาเขียนในห้องน้ำเลยนะครับที่แรกปู่เขียนเป็นว่ารูปห้องน้ำสี่เหลี่ยมนะครับ มัน
นะคะ ก็เป็นปริศนาองค์นะคะ ก็
แคปหน้าจอเอาด้วยทุกคนนะครับนี่คือ ลายมือหลวงปู่นะครับ
ห้าสี่ ห้า ก็เอาตีออกมากันเลยหลวงปู่ก็เข้าแล้ว
ว่าขอขอเงิน
โอ้ทำห้องน้ำแล้วเนี่ย
สมลุยสมกะ
ขีดเส้นแล้วขีดแล้วนะขีดแล้ว ปริศนาแล้ว
ห้องน้ำ
เธอเพลา
หลวงปู่วาดห้องน้ำ คุมเอง
ห้องน้ำเนอะ
ห้องน้ำ
หลวงปู่อยากได้ห้องน้ำท่านผู้ชม
เออนะสีเหลโอยพองเลยนะ อืม
นินจาเต่าบอก
เหลอะไรเนาะปู่
ทุกคน
แปลนะ
ให้คนมาช่วยทำห้องน้ำหน่อย
ให้คนมาช่วยทำห้องน้ำหลวงปู่อยากได้ห้องน้ำท่านผู้ชมก็มาร่วมบุญได้นะคะ
อืม
การให้ยิ่งได้
แล้วปู่จะให้เลข ให้เลยครับนี่แล้วแต่ท่านจะให้อยู่ จะกุจะกุจะกุให้นะ
เจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้า
ที่แรกควรเคยแต่หลวงปู่
หลวงปู่สวงลงเลขให้นะท่านผู้ชมท่านกำลังสร้างห้องน้ำนะคะ
หลวงปู่อยู่ข้างนอกเสียข้างนอกได้ปู่จะบานแต่ กลับมาค้าง
ปรับเตียบ
อืมสาธุ ปู่ให้แล้วเนี่ย เอาวางไว้
โอ้เตียง
ในสมุดที่ท่านเขียนไว้ทุกคน จับตามองดูนะที่สมุดเขียน
สามห้าแปดห้าโอ้เน้นตัวนี้มากเลยไม่รู้เลขอะไรสองเก้าสี่อะไร สีดินมา
ปู่ไม่ให้เปลเลขนะทุกคน
ไม่กล้าขอโทษค่ะสาธุสาธุ
ไม่ให้บอก เขาไม่ให้เปลเลขหลวงปู่บอกว่าเลขเห็นเลขอะไรให้ดูเอาเองไม่ให้เปลให้คนอื่นนะครับเอ็ด เอ็ดก็ไม่รู้นะครับหลวงปู่บอกว่าไม่ให้เปลไม่ให้ดูให้ดูกันนี่ใครมีโชคลาภก็ดูเอาเด้อนะครับ
ต้องขออภัยด้วยนะคะหลวงปู่ไม่ชอบนะคะขนลุกแล้ว
นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อนี่เด้อนะครับ หลวงปู่ถ้ามีเลขตัวไหนหลวงปู่ไม่อยากให้แปลนะครับแปลแล้วมันจะเคลื่อนนะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอแล้วดูเองถ้าชอบตัวไหนก็ซื้อถูกก็ แล้วแต่ด้วยนะฮะแอดก็
ที่พันควายมา
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจที่ท่านนี้เพจขุมทรัพย์พญานาคครับ วันนี้มากระท่อมต้นมะพร้าวนะครับคุณผู้ชมกระท่อมต้นมะพร้าวนะครับกระท่อมแม่หัดนะครับ แม่หัดที่ร่างทรงที่หลวงปู่ผ่านร่างบ่อยๆนะครับ ครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ปู่ปู่ก็อยู่ๆปู่ก็ลงมาและเขียนเลขให้นะครับ ทำเป็นปริศนาและเขียนเลขให้แบบง่ายๆเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตามดูว่าปู่ทำยังไงบ้างนะครับ เราย้ำว่าตีตัวเลขตีไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมใครเห็นตัวเลขยังไงก็พิมพ์มาด้วยนะครับ ปริศนาหลวงปู่ผ่านร่างนะครับ ว่าหลวงปู่เขียนอะไรให้บ้างนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ก็มาเจอ ลุงกำลังทำห้องน้ำพอดีเลย แม่กำลังนั่งดู โอ้ห้องน้ำกำลัง
บ้านมั้งห้องน้ำ
นะครับตอนนี้กำลัง ทำเองเลยบ่ลุงนี่ ปู่ทำเองบ่
เองหมดเลย
หลวงปู่ทำเองบ่นี่
ช่าง
มีช่าง
ไม่มีช่าง
มีเงินจ่าย
ผมมีเงินจ่าย
เออ
ให้ปู่ลงมาแล้วบอกเลขตรงๆ เอฟ ซี ช่วย แม่หน่อยนะครับช่วย
อืม ไอ้ใช่
ทำไมมันเคยปกติ
นะครับก็
เออติดตุ้ย
ทำห้องคนลุงนะครับก็ทำห้องน้ำ
เร่ง
ที่กระท่อมต้นมะพร้าวนะครับทุกคน วัดระดับอย่างดีนะครับต่อไปก็จะมี ใครมาที่นี่ก็จะมีห้องน้ำใช้แล้ว คุณลุงแกทำเองเลยครับทำเองกับมือนะครับ ก็ห้องน้ำนี่คนที่ถูกเลขบ่ลุงที่ที่ให้มา หรือว่าซื้อเอง
ซื้อเอง
ซื้อเองเลยบ่
ซื้อเอง
ซื้อเองถูกเหรอ
เอาไปชูแต่เขา เขาบนไรหมดเท่านั้นเนาะเขาบนได้เงินเยอะอยู่
อ๋อที่
ทำอะไรมาให้บุญหลวงปู่ตรงนั้นนะ เขาไม่สบายนะ
เขาไม่สบายก็เลยมาบน
อืม
ก็เลยให้ห้องน้ำช่วยทำห้องน้ำซื้อปูนให้
ทำน้ำ ซื้อปูนซื้ออะไรให้
ซื้อปูนซื้ออะไรซื้อบล็อกให้นะครับ เดี๋ยวให้ปู ลงมาแล้วจะให้เลขตรงๆงวดนี้แหละ
เขา เขาเป็นอะไรเขามีคดีอะไรบ่คดีเขา
ได้ได้เลย
ได้เลย
โอ้เขามาหาปู่ก่อนแล้วใช่ไหมคะ
มาหาผู้ก่อน
หาปูก่อนประสบผลสำเร็จ
สำเร็จใช่ไหมคะ
สำเร็จเขา ให้เขาบนว่าให้สำเร็จเขาจะให้เงินนะ
อ๋อ
ที่ให้หวยหวยถูกก็ยังไม่เคยได้เลยใช่ไหม ยังมี
ได้ได้เป็นเงินเยอะๆนะมันพอซื้อแล้วนะได้ช่วยเยอะ
อืม ครับ
จ้ะ
โอ้นี่ เลิกอยู่นะครับทุกคนอ่ะ อยู่ก็หลวงปู่พันร่างเข้ามาแล้วนะ เอฟ ซี
หมดแล้ว
โมหลวงปู่ปู่มาแล้วบ่
เยอะมากเลยวะเอาเบิดแล้ว
มาแล้วทำไมมา
ปู่ไม่พูด
ทำมาไม่พูดนะครับ
เราได้ยิน เป็นเรียกอนามัยนะ
อ่ะครับ
แสดงว่ามาแล้ว
หลวงปู่มาแล้ว หลวงปู่ขยับถ่ายทำเด้อนะครับ ผิดถูกก็จะว่าลูกอย่าลานเด้อนะครับอันนี้เอาตะเวลนะครับ
คือ
ซับ
มาแล้วนะคะยังไม่ได้อันที่เลยนะโอเค
เดี๋ยวเอาน้ำมาถวายปู่ที่นี่เลยมีอะไรเอาน้ำไปถวายปู่นะครับ เออปู่
ทำ ท่านก็มาแล้วเราก็สังเกตดูเนาะ
ครับ
เมื่อกี้เอาหัวพระสับดินกี่ครั้ง
ไม่ได้นับนะอาจจะเป็นสองหรือสามนะ
ไม่ได้นับเลย
ค่ะ
ไม่หัดนะ
ก็ได้ยินเสียง
ปู่ลงมา
คะหลวงพ่อมาครั้งแรกนะคะไม่เคยมา
ถ้าไม่สามครั้งก็ประมาณนี้ คิดว่าสามนี่เลย
หลวงปู่สวงนะคะ
ล้างคาแล้วมั้งร้อน
นะครับปู่จะล้างคายแล้ว กระเด้าเรามูไปเดินตกข้างหน้าเลย เดินมูไปชายบนกระเด้า
ปู่เข้ามาจะไม่พูดนะ
อย่าลืมว่าปู่เข้ามาจะไม่พูดนะทุกคนนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ล้างขา
คุณผู้ชมก็กำลังจะซื้อน้ำหลวงปู่สวงตรงนี้นะคะจะไม่พูดอะไรนะคะ ล้างน้ำกินน้ำไม่ล้างขา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ๋อ
หลวงปู่
วิธีการ ของแท้บาง
ไม่พูดไม่จาเลยหลวงปู่เอ้ยคนเจ้าหมดเราเพราะใช้เนี่ย
จะทักก็ทักไม่เป็นพูดเขมรไม่เป็น
มูไปขนาดละเรา
หลวงปู่สวงท่านก็นั่งแค่แบบนี้นะ
ไม่พูดเลย
สังเกต ในรูป บ้านหลวงปู่สวงนะคะ
คุณเจ้าก็ก็เรียกกันแล้วก็อย่าลืมนะคะขอบคุณมาให้
นะครับ หลังจากที่หลวงปู่ให้แม่น สองหนึ่งตอนนั้นนะครับสามตัวก็ไม่ได้ตามเลยนะครับเนื่องจากว่า ครับไม่ได้ตามนะครับเพราะจะไม่อยากให้ปู่ลงหลายรอบเนาะ
สองหนึ่งหนึ่ง
วันนี้มีโอกาสก็เลยปู่ให้มาที่นี่นะครับให้มาขอหลวงปู่บาง เอฟ ซี ให้ตามนะครับเอฟตามให้เลยเด้อ เอฟ ซี นะครับ แม่หัดแม่ช่างยุทธนะครับเป็นสถานที่กระท่อมต้นมะพร้าวนำดูปู่ลงจะเขียนตัวไหนให้นะปริศนา งวดนี้นะครับ มาแบบรวดเร็วทันใจนะครับ
มันด้วยเลิกจ้ะ
ตาชอบมีดมากเลย ถือแต่มีดอย่างเดียว โกรธแค้นอะไรเนาะหลวงตาหลวงปู่เนาะถือมีดเลย
ขอคนมีบ่ตาตาเนี่ยกันตักเม็ด
โอ้ยเลยเรามันโอ้ยตางบ่ตา
ก็นับเลขเอานะกันที่หลวงเหยียบไว้ละ
เหยียบมีด
ตีปริศนาเอาเอง กี่ครั้ง
เหยียบไม่รู้จำไม่ได้เหยียบ
ไม่
สองครั้งแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ทุบลงกี่ครั้งสาม
สามหรือสองสามนะ
สาม
ทุบลงสามครั้ง
คนเจ้าก็ปึกมาตา
แล้วก็เหยียบมีดไว้ท่านผู้ชมตีเอาเองนะคะปริศนา
โอ้ ตียากเด้อ ลูกตามันจะเซ่หรือแต่มัน
วัดที่สองแล้วท่านผู้ชม
ขวดที่สองนะเปิดน้ำขวดที่สองนะ
เมื่อกี้ล้างขา
อันนี้ก็ล้างขา
ล้างอีก
ที่หนึ่งละ
ร้อนหรือเปล่า
โอ้ล้างขาล้างมีดตาย
หลวงปู่เฝ้าดู ทำห้องน้ำนะคะที่กระท่อมต้นมะพร้าว หลวงปู่นั่งเฝ้าเองเลยคุมงานเองเลยนะคะ
เนี่ยหลวงหลวงปู่คุมงานนะ
หลวงปู่คุมงานทำห้องน้ำ มาร่วมสร้างได้ที่กระท่อมมะพร้าวนะคะ
ปูนคนละถุงไปนะครับจะได้เสร็จไป นะครับ
เนาะปูนคนละถุงมาร่วมสร้างไป
มาเองเลยก็ได้เด้อใครผ่านมานะครับ
ปกติไม่พูดงี้หรอ
ไม่พูดปู่จะไม่ค่อยพูด คน รอก่อน ถ้าใครถูกกับหลวงปู่ก็อย่าลืมเด้อนะครับช่วยกัน อ่าเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเยอะนะครับตามมีตามเกิดนะครับ
สร้างห้องน้ำยังไม่ เพิ่งเริ่มต้นนะเนี่ย
อันนี้เพิ่งทำ
ทำเองก็มีช่าง
ไม่มีเงินจ้างช่างนะคะ
จ้ะ
หลวงปู่เลยต้องมานั่งทำเอง
เดี๋ยวหลวงปู่จะให้สามตัวเลยนะครับงวดนี้
ใครปปทจัดไปเลยค่ะ
ท่าน
ขอจากปู่แล้วเนาะโชคลาภเนาะสองตัวสาม
เองห้องน้ำ หรือสามารถเดินทางมาเองได้เอง
แต่ก็แปลกนะมาถึงกับปูลงเลยนะครับไม่ต้องมีขั้นห้าขั้นแปดแล้ววันนี้ลงง่ายมาก
หลวงปู่สวงท่านก็นั่งท่าอย่างนี้
ทำมือนะครับทำมือ ตีมือนะครับปู่ มีดนตรีในหัวใจด้วย
คนเจ้าก็ปึกเออปึกตาเออปริศนาแจ้งเล่นเรื่องตัวตา
ตีไม่เป็นให้เอฟ
ตีไม่เป็นหลวงปู่เด้อ
ซีตีเองแล้วกัน
มวยปีระใบปู่ทำมวยปีระใบนะครับตีมือ ใบ โอ้
ห้าหรือเปล่าห้านิ้ว
ไม่รู้แล้วหนูทำมือนะ ตีไม่ออกกันปึ๊ก
ไม่รู้เรื่อง
ขาดเขียนให้ยังซื้อไม่ถูกเลย <laughs> เรา เซโร่ตรองตรองโกนเจ้าปึ๊กเราเว้ย
ตา
เราตีมตรองเถอะ
ตี ให้หลวงตาเขียนให้ดีกว่า
สมเล็กชนเราเซโร่ละ สมเราเซตมัน คนเจ้า นะ
อืมพูดแล้ว
สมรักสมรัก สมรัก ตาสมรัก
โปรสมปรักตา
แปลว่า
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับและที่ กดติดตามได้รับชมตัวเลขเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะครับบางทีก็ตัวเลขบางตัวเราอาจจะแปลไม่เป็นหรืออาจจะตีไม่ถูกก็ทุกคนดูเอานะครับใครที่เคยอยู่กับหลวงปู่จะ ตีออกนะครับแล้วก็ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม